DENZA N7 โมเดลปี 2025 เปิดตัวพร้อมราคาแล้วในจีน อัปเกรดเทคโนโลยีใหม่ God Eye B พร้อม AI อัจฉริยะ EP นี้นะครับก็จะอัปเดตการมาของ DENZA N7 โมเดลปี 2025 ซึ่งล่าสุดก็มีการเปิดตัวพร้อมราคาในจีนแล้วนะครับ โดยมี 3 รุ่นย่อย และไฮไลท์เด่นๆ นั่นก็คือเทคโนโลยี God Eye ใน DENZA ที่เพิ่งมีการประกาศอัปเดตใหม่ ซึ่งก็เป็นชื่อเรียกของระบบ ADAS ของทาง BYD นะครับ โดยทาง BYD แบ่งเทคโนโลยี God Eye เป็น 3 ระดับ เทคโนโลยี God Eye ใน DENZA ที่เป็นระบบขับขี่อัตโนมัติทำงานร่วมกับ LiDAR ซึ่งระบบขับขี่อัจฉริยะ God Eye B นะครับ จะมีการติดตั้งและอัปเกรดในรถยนต์แบรนด์ DENZA และฝางเฉิงเป่าหรือเลเพิร์ดและรถยนต์ flagship ของแบรนด์ BYD ซึ่งทำงานร่วมกับระบบขับขี่อัจฉริยะ D-Pilot 300 พร้อมชิปกำลังการประมวลผล 300 Trillion Operation per Second ซึ่งเทียบเท่ากับการขับขี่โดยระบบอัตโนมัติเลเวล 3 ซึ่งระบบอัตโนมัติเลเวล 3 นะครับทำงานโดยไม่ต้องมีการแทรกแซงจากมนุษย์ก็ได้สำหรับความน่าสนใจอื่นๆของ DENZA N7 นะครับ ในส่วนของงานดีไซน์ยังคงมีการออกแบบโดยใช้คอนเซปต์เดิม แต่มีการปรับเปลี่ยนบางส่วนเล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของแนวไฟ DRL ที่มีการปรับโฉมใหม่ รวมถึงมีการเพิ่มสี Aurora Purple ในรุ่น Limited Edition โดยมิติตัวถังนะครับจะอยู่ที่ความยาว 4,860 มิลลิเมตร กว้าง 1,935 มิลลิเมตร สูง 1,602 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,940 มิลลิเมตร ส่วนการออกแบบภายในนะครับ ก็แทบไม่ต่างจากตัวเดิม โดยด้านหน้านะครับมาพร้อมหน้าจอ 3 หน้าจอ ซึ่งเป็นหน้าจอควบคุม LCD ขนาด 10.25 นิ้ว จอกลางขนาด 17.3 นิ้ว และจอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าอีก 10.25 นิ้วนะครับ ซึ่งฝั่งคนขับยังจะมีจอ AR HUD ขนาด 50 นิ้ว ในส่วนของเบาะที่นั่งนะครับยังมีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ในคอนเซปต์ 5D Cloud Sensing Ergonomic Seat รองรับการปรับไฟฟ้า ระบบทำความร้อน ระบบระบายอากาศ และฟังก์ชันนวด ซึ่งเบาะที่นั่งด้านหลังนะครับ จะมีจอขนาด 7 นิ้ว อยู่ในส่วนของที่พักแขน เพื่อช่วยควบคุมการปรับเบาะสำหรับระบบความบันเทิงนะครับ ก็มากับลำโพง d e v e l e t พร้อมไฟ Ambient 128 สี Sunroof Panorama และ AI Assistant และในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะสำหรับ DENZA N7 โมเดลปี 2025 นะครับ จะมีทั้งแบบมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ ซึ่งในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ 230 กิโลวัตต์ หรือ 308 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตร ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่นะครับ มากับมอเตอร์ให้พละกำลังรวม 390 กิโลวัตต์ หรือ 523 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 670 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 91.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ จะสามารถวิ่งได้ไกล 702 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่นะครับ จะสามารถวิ่งได้ไกล 630 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC และด้วยความที่ DENZA N7 โมเดลปี 2025 นะครับ ใช้แพลตฟอร์ม 800 โวลต์ ทำให้รองรับ High Power Dual Gun Supercharging ที่ 230 กิโลวัตต์ ซึ่งชาร์จ 15 นาทีนะครับ สามารถวิ่งได้ไกล 350 กิโลเมตร รองรับระบบ V2L ที่ 6 กิโลวัตต์ และติดตั้งระบบ DiSus A ที่จะช่วยให้ช่วงล่างของรถ smooth มากขึ้น ส่วนราคาที่เปิดตัวในประเทศจีน 3 รุ่นย่อยนะครับ ราคาจะเริ่มที่ 259,800 หยวน ไปจนถึง 289,800 หยวน ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว 1,200,000 ถึง 1,300,000 กลางๆนะครับ และถึง DENZA N7 โมเดลปี 2025 ยังไม่มีข่าวหลุดว่ามาวิ่งทดสอบในประเทศไทย แต่ก็คาดว่าอาจจะมีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแน่นอน และตอนนี้นะครับแบรนด์ Denza ก็มีจำหน่ายในประเทศไทยเพียงรุ่นเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Denza D9 เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change world กับเรา Neo Tech Thailand.